คำเตือน รายการนี้ขึ้นด้วยความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจบจบ
ด้วยนะครับผมก็ วันนี้นะเราก็จะมาเล่นเกม แม่มด เป็นเกมใหม่นะครับผมจากค่าย PG นะวันนี้เราก็ ผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะ แต่เขาบอกว่ามันดีนะ ตัวนี้เป็นตัวหมุนรีสปริง ตัวนี้เป็นคูณนะครับ น่าเป็นตัวนี้ที่แพงเนี่ย น่าใช่ โอเคมาไม่ต้องเสียเวลาแล้วผมก็อย่าลืมกันแล้วก็แชร์กดติดตามและเพื่อไม่พลาดกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะจ๊ะ มาเราจะเริ่มต่อไปที่ bet 5 combo หมุนไปเลย50หมุน let's go แตกดีนะเนี่ย สวย โอ้โห มันมาขนาดนี้ มันหมุน โอ้หมุนดีนะนี่ หมุนดีนะเนี่ยคือมันมามากเลยโอ้โห ยะ แบบนี้ รู้เรื่องแน่นอนครับเต็มคาราเบลแน่นอนช็อตนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย แบบรู้เรื่องกระเบื้องแตกแน่นอนครับมาแบบนี้ จัดหนักจัดเต็ม จัดที่นี่ต้องที่นี่เท่านั้น ไปต่อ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  scatter กี่ตัวนี่ น่าจะสามตัวจริงด้วย ไหลไป ยอด มันไหลดิ เป็นเกมที่ดีนะเนี่ย สวยงาม
เออ กดค่า
มา สวยงาม ฟรีสปินลงเลย ฟรีสปินลงเลย นี่ แม่มดเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน ไป ไปต่อครับไปต่อ อืม อืม โอ้โหดูมันไหลดิ มันไหลไปยาวเลยอ่ะ อือ ยังไม่หยุดไหลอยู่นะ เป็นขาหัวแล้ว เป็นขาหัว โอเค โอเคนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีค่ะ